สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม วันนี้แซมอยู่ที่โกดังบางนานะครับ จะพามาอัปเดตรถที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มในส่วนของ Isuzu Spark นะครับ ตอนเดียว ตู้ทึบอลูมิเนียมนะครับ เป็นสีขาวนะครับ ล็อตนี้เข้ามาที่บางนาประมาณ ยี่สิบ คันนะครับ ทั้งล็อต เป็นหน่วยงานเดียวกันล็อตเดียวกันปี ยี่สิบ เหมือนกันนะครับ เลขไมล์เริ่มต้นที่แซมเห็นนะ ห้าหมื่น กลางเท่านั้นนะ เดี๋ยวพาไปดูราคายังไม่มานะครับ ราคายังไม่มานะครับล็อตนี้นะ คาดการณ์นะน่าจะอยู่สองกลางจนถึงสองปลายนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับผมมาลองดูตัวอย่างก่อนแล้วกันนะครับผม ก็จะเป็น ตู้มีเนียมแบบนี้นะครับ เปิดได้เฉพาะด้านท้ายนะครับผม นี่นะ ความสูงแซมว่าอยู่ประมาณ สองจุด ห้า เมตรนะครับผมแบบนี้นะ เป็นเกียร์ ธรรมดานะครับ เดินหน้า หก สปีดนะครับ นี่เบาะหนังแบบนี้นะ นี่รถปี สองพันยี่สิบ แบบนี้นะครับ นี่เกียร์เดินหน้า หก สปีดนะครับผม อย่างคันนี้ไมล์แสนหก นะครับผมไมล์แสนหกนะ รถเพิ่งเข้าเมื่อวานนะครับ นี่ นี่นะ เป็นหน้าโฉมปัจจุบันนะครับผมนี่นะ ยังไม่มา แล้วก็ในคลิปนี้แซมจะพาไปดู สี่ประตูตัวเตี้ยที่ราคาออกวันนี้นะครับ ราคาออกวันนี้นะ ปี สิบเก้า สองจุดสี่ ดีเซลรุ่น E นะครับ คาดการราคากลุ่มนี้น่าจะอยู่ สามเจ็ดเก้า จนถึง สามเก้าเก้า นะ มาดูคันไมล์น้อยคือคันนี้นะครับ ไมล์ห้าหมื่น ห้าหมื่นสี่ คันนี้ นะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่แปดสาม นะครับ คันนี้คือน้อยสุดแล้วนะครับ โหดูภายในสิ สวยมากนะครับ อ่าดูไมล์ ห้าหมื่นสามด้วย ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตรนะครับ คันนี้สวย แซมถ่ายรูปไว้แล้วด้วย นะ ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็ทักมาก็แล้วกัน นะครับ นี่นะ ปี ยี่สิบ คันนี้ไมล์น้อยสุดแล้ว นะครับ แล้วก็มีทีเด็ดมาแนะนำหนึ่งคันนะครับ ตัวแคป ออโต้ยกสูงนะครับ นี่แคปออโต้ยกสูงนะ ดูอ่าแคปออโต้ยกสูง นะครับ ไมล์น้อยมากครับ ให้ดูไมล์ สองหมื่นสี่ สองหมื่นสี่เท่านั้นนะครับ รถปีเท่าไหร่เอ่ยรถปีสองพันสิบเก้ามีคันเดียว นี่นะครับ สองหมื่นสี่ ปีสิบเก้าเบาะยังสวยกริบอยู่เลยนะครับ ให้ดู ให้ดูกทก่อน สามเจ็ดห้าห้านะครับไม่น้อยมาก ข้างหลังนี่เขาเป็นแบบ อ่า นี่นะเป็นโครงตะข่ายตรงไอ้ตะแกรง นะครับมีแม็กไลเนอร์นะ ขอดูสำเนารถนิดนึงนะครับ มาดูกันดูไปพร้อมๆกันรถเพิ่งเข้าเมื่อวานเลยนะครับ นี่เขาลงนะแบบมีหลังคานะลงถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะครับใช้ได้เลยปีสิบเก้านะครับสองพันสี่ดีเซล นะครับมีคันเดียวนะคันเดียวเลย นะครับผม เดี๋ยวถ่ายรูปคันนี้ให้นะครับ นี่ นะมา เดี๋ยวไปดู รถที่จะมีการปรับราคาลงมานะครับคาดการปรับราคาลงมา สองหมื่น บาทนะครับ เป็นกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่ม รีโว่ Smart Cab เตี้ยเกียร์อัตโนมัตินะครับ ที่จะมีการปรับราคาลงมานะ ตั้งอยู่ตอนนี้สี่ศูนย์สองน่าจะเหลือ สามแสนแปดหมื่น กว่าบาท นะครับผม นี่นะ ไมล์น้อยสุดคือคันนี้นะครับสวยมากเก้าศูนย์เจ็ดแปดนะครับ จะปรับราคาลงมาน่าจะเหลือ สามแสนแปดหมื่น ต้นๆไม่เกิน สามแสนเก้าหมื่น เดี๋ยวรอ confirm วันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับปรับลงมา สองหมื่น นะ นี่คันนี้ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะสวยสุดแล้วสำหรับล็อตนี้สำหรับแซมนะ นี่นะ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน รถคัดเกรดนะครับคันนี้เกรดบอกเลยเกรด A นะครับผมนี่ โฟกัส capture หน้าจอไว้เลยนะ ใครอยากได้รูปโทรมา ศูนย์ หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ ส่วน Vios ก็จะมีการปรับราคาลงมานะครับรถเกรด A เนี่ยจะอยู่ สองแสนแปดหมื่น กว่าบาทนะครับผมปรับลงมาหมื่นหนึ่งนะกำลังปรับลงมานะครับผมนี่นะ วันนี้ราคาออกแน่นอนนะครับสำหรับสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับแต่ว่าไม่ได้ออกทุกคันนะบอกก่อน ไม่ได้ออกทุกคันนะครับผม เนี่ยกลุ่มเนี้ยสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดารุ่น E ปีสิบเก้าทั้งล็อตนะครับ ก่อนไปถึงคันนี้แซมคัดไว้มาดูคันนี้ก่อนคันนี้ว่างอยู่ Smart Cab เตี้ย ปีสิบเก้าไมล์ หนึ่งแสนกิโลเมตรนะครับคันนี้ราคา สามแสนสี่หมื่นสองพัน นะครับใครหาแคปเตี้ยราคา สามแสน กลางอยู่ คันนี้ว่างอยู่นะครับ สวยครับคันนี้สวยนะครับผม นี่นะ มา กลุ่มรถหลากสีนี่ตอนนี้ไม่เยอะแล้วแล้วก็ รถมันไม่ค่อยสวยนะแซมผ่าน นะครับผม มา มาดูกลุ่มสี่ประตู เตี้ยดีกว่านะครับ นะครับ อ่า นี่คันนี้ที่เขาถ่ายอยู่ไมล์ เก้าพันหกร้อย นะแซมมีรูปนะใครสนใจทักมาเนี่ยคันนี้ไมล์ เก้าพันหกร้อย ไมล์น้อยสุดของกลุ่มละสี่สี่แปดหกคันนี้นะไมล์ เก้าพันหกร้อย นะครับ สวยครับสวยนะครับ เดี๋ยวแซมหากุญแจก่อน M N A B C D E F G เนี่ยกลุ่มนี้นะครับราคามาวันนี้นะ ราคามาวันนี้นะครับ เดี๋ยวแซมหากุญแจก่อน แซมจะไปแถว K นะครับแถว K จะมีคัน หมื่นสี่พัน แถวนี้นะครับแถวนี้เลยนะครับ ทะเบียน สี่สามสี่เก้า นะครับเดี๋ยวดูก่อนคันไหนเอ่ย นะครับ นี่คันนี้ นี่คันนี้นะครับ เดี๋ยวแซมถ่ายรูปให้ไม้หมื่นสี่ หากุญแจก่อน สี่สามสี่เก้า เดี๋ยวนะฮะ รถมันเยอะ หาไม่เจอ ไม้หมื่นสี่นะคันนี้ รถล็อก หาไม่เจอไม่ได้เอามานี่คันนี้นะไม้หมื่นสี่ นี่คันนี้ไม้หมื่นสี่นะครับสี่สามสี่เก้านะเดี๋ยวแซมส่งรูปให้ใครสนใจทักมานะ สี่สามสี่เก้านะครับผมนี่นะ สี่สามสี่เก้านะครับไมล์หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสิบสองกิโลเมตรนะครับผม ราคาอย่างที่บอกนะครับมาวันนี้นะคิดว่าคันนี้มา คิดว่าคันนี้มากับไมล์ เก้าพัน ก็มาราคาสามเจ็ดเก้าจนถึงสามเก้าเก้านะครับซื้อสด ไม่มีบวก VAT นะครับนี่ เป็นรุ่น E นะครับ สองจุดสี่ E นะครับผม มาเดี๋ยวไปดูคันอื่นต่อนะครับ ต่อไปเดี๋ยวไปแถวอื่นบ้างนะครับแซมเบิกมาประมาณสี่คัน นะครับ อ่ะ แซมต้องรีบมาทำคลิปก่อนนะเพราะว่าแซมแจ้งก่อนนะล็อต ล็อตนี้นะ สี่ประตูตัวเตี้ยพ่อค้ามาดูแล้วนะครับเตรียมที่จะตัดไปนะครับเตรียมที่จะตัดไปแล้วนะ นี่นะ มาเราก็แถว เอ็ม คันนี้นะครับผม สี่ห้าศูนย์ห้า คันนี้ก็ไม่น้อยนะครับ มาให้ดู เบิกกุญแจมาแล้วกุญแจส่วนใหญ่ครบสองชุดอย่างนี้นะครับ อ่าให้ดู สองหมื่นสาม นี่คิดดู นี่คันนี้ไม่สองหมื่นสามนะครับ เบาะสวยนะครับเบาะสวยเดี๋ยวดูโครงสร้างกันนิดนึง คันที่แซมคัดมาคือคันที่แซมคัดเกรดมาแล้วนะครับ อึ๊บ โอ้โหเปิดมือเดียวไม่ออกนะ สี่ห้าศูนย์ห้าครับไมล์ สองหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะครับผมนี่นะ นี่นะครับ ให้ดู นะ แต่คันนี้ต้องมีเก็บชิ้นงานก็คือในส่วนของกันชนหน้านะครับผม นี่นะยางใหม่ไหม ยางคันนี้ปีสิบเก้านะครับ ปีสิบเก้านะ เดี๋ยวล็อกรถก่อนโอเค นะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกสามคันไมล์สามหมื่นนะครับผม ไปไปกันต่อนะครับ จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ย้ำอีกทีนะครับราคาออกวันนี้นะครับราคาออกวันนี้นะ สองจุดสี่ ดีเซลรุ่น E รุ่นรองท็อปนะครับได้พวงมาลัย multifunction นะครับ คลิปนี้แซมจะเน้นตัวสี่ประตูนะราคาออกวันนี้นะครับ นี่ นี่นะอยู่จอดหลบอยู่คือตอนนี้ที่จอดไม่พอละ นะครับผม นี่ในกลุ่มนี้ก็เพิ่งเติมเข้ามานะอย่างที่บอกยี่สิบคัน นะครับ นี่อยู่ด้านนี้นะครับ มา เจอละ ไม่หลักหมื่นเหมือนกันนะครับ สี่ห้า แปดสี่ มา มีคันสี่ห้าแปดสี่คันไหนวะนี่คันนี้ คันนี้นะครับผมนี่คันนี้ไม่สามหมื่น นี่สี่ห้าแปดสี่นะครับให้ดูก่อน คันนี้ไม่สามหมื่นหกร้อยห้าสิบหกกิโลเมตรนะครับ คันนี้ ไม่สามหมื่นหกร้อยห้าสิบหกกิโลเมตรลูกค้าแคปหน้าจอไว้นะถ้าสนใจนะแคปไว้เลย นะ สี่ห้าแปดสี่นะครับผม ไม่สามหมื่นนะคันนี้แสดงว่าสวยกว่าคันที่แล้วอีกนะครับผม ต่อมานะครับผม สี่หนึ่งสามหกคันข้างๆกันเลยนะนี่ สี่หนึ่งสามหกคันนี้นะครับ สามหมื่นเช่นกันนะ ให้ดูด้านหลังก่อนให้ดูด้านหลังทั้งคู่เลย สวยเหมือนกันนะครับรุ่น E นี่รุ่น E นะ นะครับ โอ้คันนี้ไม่สองหมื่นห้ายิ่งน้อยไปใหญ่เลยสองหมื่นห้าเท่านั้นนะสำหรับคันนี้นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ สี่หนึ่งสามหกไม่สองหมื่นห้านะครับ ส่วนสี่ห้าแปดสี่ไม่สามหมื่นกิโลเมตรนะครับผมนี่นะ แล้วก็จะเหลืออีกคันนึงนะครับ ที่แซมเบิกกุญแจมานะ ทะเบียน สี่ห้าแปดสี่หารถก่อนอยู่ไหนวะ แถวนี้ไหมอะ ไม่ใช่ละอีกคันหนึ่งก็ไม่สามหมื่นเช่นกันนะ ไม่เริ่มต้น เก้าพันหก หมื่นสี่ นะครับแล้วก็สองหมื่นห้า แล้วก็สามหมื่นนะครับ ราคาที่จะออกวันนี้เป็นราคาที่พ่อค้าเอาไปขายต่อได้เลยนะครับลูกค้าตัดสินใจได้เลยนะ เราขายราคาเท่าพ่อค้าเลยนะครับ สี่ห้าแปดสี่หาไม่เจอ นะครับเดี๋ยวดูก่อน อีกคันหนึ่งไม่สามหมื่นกทสี่ห้าแปดสี่ทำหาไม่เจอ อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวนะ สี่สามแปดสองโทษทีครับสี่สามแปดสอง เดี๋ยวนะ สี่หนึ่งสามหก สี่ห้าแปดสี่ สี่หนึ่งสามสองโทษทีครับ หาไม่เจอ สี่หนึ่งสามสอง อ๋อ คันนี้โทษทีครับ <laughs> งง สี่หนึ่งสามสอง เจอแล้วครับ สี่หนึ่งสามสอง นะ ขอดูไมค์ก่อน สามหมื่นห้าร้อย นะ สามหมื่นห้าร้อย นะ โอ้ สวยนะครับ แสดงว่าไมค์สามหมื่น ค่อนข้างสวยเลยนะ เนี่ย สี่หนึ่งสามสอง เนี่ย ทั้งสามคันนี้แซมมีรูปไว้แล้วนะ ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็โทรมานะ เนื่องจากตอนนี้รถจอดในโกดังเยอะนะครับ แซมก็จะขยับถ่ายรูปแต่ละคันนี้ค่อนข้างยากเนาะ แซมก็เลยจะถ่ายเป็นคลิปรวมๆแบบนี้นะ คันที่แซมคัดมาคือแซมดูรถแล้วสวยทุกคันนะครับ รถพูดตรงๆเลยเกรด A ทุกคันที่แซมเบิกกุญแจมาสำหรับคลิปนี้นะ ทุกคันได้หลังคาแคลรี่บอยทรงเสมอหัวเก๋งทุกคันนะครับ นี่นะ ทุกคันได้แบบนี้นะ นะครับผม ส่วนล็อตใหม่ที่เพิ่งเข้ามาคือตัวนี้นะ ราคายังไม่มา วันนี้ไม่มานะ กลุ่มนี้ราคาวันนี้ไม่มานะครับผม ราคาไม่มานะครับ จะมาเป็นตัวสี่ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดา ล็อตนี้นะครับ คือล็อตนี้ เนี่ยกุญแจครบ ทุกคันทุกดอกนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็แซมก็ประมาณนี้ เดี๋ยวแซม ใครสนใจนะ ใครสนใจทักมาโทรมา ใครอยากล็อกสิทธิ์ก่อนโทรมา ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง ได้เลยนะครับผมสำหรับใครหา สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาแบบนี้นะ ปี สองพันสิบเก้า เกียร์เดินหน้า หก สปีดนะครับผม ได้หลังคาแคลรี่บอยทรงเสมอหัวเก๋งทุกคันลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วทุกคันนะครับผมนี่นะ ล็อตเดียวกันทั้งหมดนะครับล็อตเดียวกันทั้งหมดนะ ราคาที่จะออกวันนี้เป็นราคาขายเท่ากับพ่อค้าเลยนะครับ ขายเท่ากับเต็นท์นะ แต่เขาให้เซลล์ให้แซมขายก่อนไม่เกิน ห้า วัน ไม่เกิน สิบ วันนี้ แล้วเขาก็จะยกไปแล้วนะครับ ให้โอกาสได้แค่ ห้าถึงสิบ วันนี้นะครับผมซื้อเงินสดไม่มีบวก VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ สนใจโทรมา ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผมฝากไว้ด้วยท้ายคลิป ไมล์หมื่นสี่นะ คันนี้หากุญแจไม่เจอนะ โอเคไปแล้วนะครับ ทุกคนไปแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับผม